สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พิซซ่าพาเพลินผู้เก่าผู้เดิมมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว มากินซอยจุ๊กันครับ อ้าย แซ่บขนาดครับผม ลาบก้อยก็มีครับ ลาบก้อยก็มีครับ มื้อนี้เฮามากินลาบก้อยซอยจุ๊ครับผม นี่คุยคำใหญ่ๆ ครับผม ยัดเข้าปาก โอ้ย แซ่บหลาย นี่ครับ เนื้อสดๆ ของเฮาครับ นำเสนอเมนูมื้อนี้จากเขียงเนื้อเมืองใหม่วัวแท้ครับ เมืองใหม่วัวแท้ ร้านร่มขาม อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับ เนื้อตอนใหญ่ๆ สดๆ จังซี่ล่ะครับผม เอ้ย บักอย่างถึง บักอย่างคัก แซ่บๆ ครับผม นี่ เฮาก็หั่นลาบครับผม หั่นเนื้อ หั่นเนื้อไปเรื่อยๆ ครับผม นี่เฮาก็หั่นเป็นซอยจุ๊ครับ หั่นเป็นซอยจุ๊นะครับผม ตอนใหญ่ๆ ครับผม เต็มปากอะเนี้ยนะครับผม เอา นี่เฮาก็มาซิมเบิ่งกันนะ นี่ซิมเบิ่งตอนนี้กันนะ นี่เขียงเนื้อเมืองใหม่วัวแท้ ร้านร่มขาม ลงทอง เฮ้ย แซ่บหลายครับผม ของแท้มาตรฐาน นี่ เอ้ย นี่ก็ตับครับ ตับใหญ่ๆ ครับ ตับใหญ่ๆ ถึงๆ หวานๆ ครับผม แซ่บๆ เหมือนกันครับ อันนี้ก็สะใบายนาง 30 กีบ หรือหยังอีกบุ เนี่ย คันแทนาครับผม อันต่อไปครับผม หั่น หั่น หั่นครับ หั่น หั่นครับ หั่น หั่น หั่นตับตอนใหญ่ๆ ถึงๆ แซ่บๆ จุหวานๆ เอาตอนส่ำนี้ล่ะ เอา คนลาบครับวันนี้ครับ คนลาบ คนลาบ ได้เวลาครับผม คนลาบก้อยซอยแซ่นะครับผม ลาบก้อยซอยแซ่นี่ครับ คน คนลน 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 โคเล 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 นี่ครับ นี่เบิ่งสีสันครับผม ได้แซ่บบ่ครับผม นี่สีสันเฮาก็สิประมาณนี้ครับผม ซิมเบิ่งก่อน อ้าว อร่อยแซ่บ ของแท้มาตรฐานขนาดครับผม นี่ เอาซดน้ำ ซดน้ำ เด็ด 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 ของแท้มาตรฐานอีหลีครับผม ลาบก้อย เอาตักใส่จานครับ ตักใส่จาน เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ ไปต่อ นี่ เด็ดๆ ครับผม เด็ดๆ ได้เวลาก็ซอยจุ๊ตับเลยล่ะครับผม ได้เวลากินข้าวแล้วครับผม มากินข้าวนำกันครับผม นี่ ร้านร่มขามเมืองใหม่วัวแท้ ไป ลุย นี่ เฮ้ย ของแท้มาตรฐาน แซ่บเต็มปากอะเนี่ย เฮ้ย ซดน้ำ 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 ซดน้ำครับผม ซดน้ำใส่ตอนจักหน่อยครับ ไป ลุย โอ้ อาเองเลยต่อ โอ้ ถึงผัก ถึงผัก ถึงหิวครับผม นี่ครับ เอาซดอีกคำหนึ่งบ่พอใจ คำสองต่อไปเลยก็แล้วกันครับ เต็มปากอะเนี่ย ของแท้มาตรฐาน นี่ข้าวนำก้นครับผม เอามาเบิ่งกัน เบิ่งเนื้อเฮา นี่ ตอนเนื้อเฮาต้องรุ่นนี้ครับผม สะใจในการซอยจุ๊ครับผม เต็มปากอะเนี่ยแน่นอน ลุย อ้าว นี่ของแท้มาตรฐานอยู่แล้วครับผม นี่ เอา มาต่อไป จุตับกัน จุตับกันครับผม จุตับกัน จุ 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 จ้ำแจ่วจักหน่อยครับผม แจ่วก็แข็งคักขนาด ของแท้มาตรฐาน เอา คุยลาบ คุยลาบ โอ้ย ถึงพากย์ถึงหิว เอา ไป เต็มปากอะเยะ ของแท้มาตรฐาน นี่ผักกินกับนำครับผม นี่เป็นผักกาดหินครับผม กินเข้าไปออกดังทวนๆ นี่ครับ นี่ เอา 30 กีบ สไบนาง ผ้าขี้ริ้ว จักชื่อหยังแน่ล่ะ เอาใส่ชื่อให้หมดล่ะ เอา นี่จ้ำแจ่วแข็งๆ ครับผม แจ่วเฮาก็เฮ็ด ทีแรกก็เฮ็ดหลายอยู่นะครับ จ้ำไปจ้ำมามันหมด อ่ะ ลุย ไป เอ้ย แซ่บ เอ้ย หิว พากย์ไปนำ หิวไปนำบัดนี้ อ่ะ นี่ เบิ่งตอนนี้ครับ ใหญ่ๆ ครับผมเนี่ย เอา เอา ซี้ให้เบิ่งจักหน่อยครับ เอา เบิ่งจักหน่อย อ่ะ แจ่วแข็งๆ ครับผม ลุยลงไปครับผม นี่ จิ้ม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 ลงไปครับ เข้าปากลงท้อง เต็มปากอะเนี่ย ไป จุตับต่อ อ่ะ จุตับเพียวๆ ทนๆ ไป ทีเด็ดของแท้มาตรฐานอีกแล้ว นี่ ผักก็กินกับ นี่ครับผม แซ่บขนาด เอา สด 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 ลองมันกันนะ พอดีลืมเอาขากล้องครับ บ่แม่นลืมนะ <laughs> บ่ได้เอามาครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณที่ท่านรับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ